สวัสดีค่ะเพื่อนๆเมื่อสักครู่นี้สาลี่เพิ่งจะรีวิวรองพื้นของ MARC JACOBS ไปนะคะ แล้วก็นึกขึ้นได้ว่ายังไม่ได้รีวิวอันนี้เลยนะคะ ยังไม่ได้มาพูดคุยกับเพื่อนๆถึงแปรงลงรองพื้น เอ้ยไม่ใช่แปรงลงรองพื้นนี่แปรงลงคอนซีลเลอร์ โอ้โหถ้าใช้อันนี้ลงรองพื้น คงจะแบบ <laughs> สามชั่วโมงจะเสร็จไหมเนี่ยนะคะ เป็นแปรงลงคอนซีลเลอร์นะคะ ซึ่งเป็นลูกของเจ้าตัวนี้นะคะ เป็น ตัวแปรงลงรองพื้น อันนี้แปรงลงรองพื้นจริงๆนะคะ แปรงลงรองพื้น The Face ทู ของ MARC JACOBS เนี่ยที่สาลี่ได้ทำรีวิวไปแล้วนะคะ แต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยยังไม่ได้มาพูดคุยกันเลยนะว่ามันเป็นยังไง มันเป็นลูกกัน อันนี้มันเป็นแม่เป็นลูกดูสินะคะ ลักษณะเป็นแบบเดียวกันเลย เป็นทรงเดียวกันนะคะเป็นเวอร์ชันจิ๋วนั่นเองนะ เป็นลักษณะแบบนี้ ชื่อของเขาก็คือแปรงตัวนี้นะคะ ชื่อว่า The Conceal Brush Number สิบสี่ เบอร์ สิบสี่ นะคะ ลักษณะหน้าตาใกล้ๆ เป็นแบบนี้ นะคะ มี MARC JACOBS ปริ้นลายอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นลายตัวเงิน กลับหัวใช่ไหมเมื่อสักครู่เนี่ย <laughs> เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นลายแบบนี้ ปริ้นแบบนี้ดูดีเหมือนเดิมนะคะ ทางด้านหลังจะเขียนว่า The Conceal ตรงนี้ นะคะ แล้วก็จะมีเลขตรงท้าย ไม่แน่ใจเพื่อนๆเห็นเปล่าเลขมันเล็กมากเลย ตรงนี้เบอร์ สิบสี่ อยู่ตรงนี้นะคะ แปรงเป็นแปรงดีนะคะ อย่างที่บอกคุณภาพการผลิตค่อนข้างดีมากนะคะ เอากล่องมาให้ดูกันหน่อยละกัน เพราะว่าสาลี่เก็บกล่องไว้นะคะ ก็กล่องจะเป็นหน้าตาลักษณะแบบนี้นะคะ ก็ เป็นลักษณะหน้าตาคล้ายๆกับกล่องที่มากับแปรงลงรองพื้นนั่นแหละค่ะ แบบเดียวกันเลย แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเหมือนเดิมผลิตมาจากที่เดียวกันก็คือประเทศจีนนะคะ ผลิตมาจากที่เดียวกันกับเจ้าตัวนี้ รายละเอียดของเจ้าตัวนี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากรู้เดี๋ยวจะลิงก์วิดีโอไว้ให้ว่ามันเป็นยังไง การผลิตเหมือนกันข้อต่ออะไรดีเหมือนกันวัสดุอะไรดีเหมือนกันหมดนะคะ เจ้าตัวนี้ดียังไงนะคะ มันเหมาะมากเนื่องจากว่ามันลักษณะคล้ายๆกับเป็นนิ้วที่จะมาป้ายๆแบบนี้ แล้วก็แบบเข้ามุมแบบนี้ได้ดีมาก มันเหมาะมากนะคะ เมื่อเทียบกับตัวอื่นๆที่สาลี่มีสำหรับการลงคอนซีลเลอร์แล้วเนี่ย ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ อันนี้คือตัวอื่นๆนะคะ ก็จะเป็นลักษณะกลมๆ หัวกลมๆ ปกตินะคะ เป็นลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวให้ดูหัวด้านนี้นิดนึง เห็นไหมหนอ <laughs> ประมาณนี้นะคะ เป็นลักษณะหัวกลมๆแบบนี้ อันนี้เนี่ย อย่างที่บอกว่ามันจะเป็นลักษณะของ นิ้วมือของเราอะค่ะ มันมีความโค้งมน มีความต่างชั้นต่างระดับกัน มันเลยทำให้การลงคอนซีลเลอร์ของเราเนี่ยดีมากยิ่งขึ้นนะคะ โดยเฉพาะการที่จะเจาะมุมไปตรงเนี้ยมันพอเหมาะพอเจาะเลย แล้วก็การที่จะปาดให้ไปชิดขอบ เส้นตามากที่สุดอะค่ะ มันทำได้ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็มันจะเป็นลักษณะของการกดคอนซีลเลอร์แบบเนี้ย ซึ่งจะทำให้คอนซีลเลอร์อยู่ติดทนมากยิ่งขึ้น อย่างเช่นรองพื้นเนี่ย บางทีเพื่อนๆจะใช้ในลักษณะของการวนแบบนี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าคอนซีลเลอร์เนี่ยส่วนใหญ่สาลี่แนะนำให้ใช้ในลักษณะของการกด กดคอนซีลเลอร์แบบนี้มันจะทำให้คอนซีลเลอร์อยู่ติดทนมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นขนปลอมนะคะ คุณภาพก็ค่อนข้างดีเป็นขนปลอมที่คุณภาพดีเลยสาลี่ใช้เนี่ยมันสกปรกหน่อยเพราะว่าสาลี่เพิ่งจะใช้เมื่อเช้าเอง แต่ว่าเพื่อนๆสามารถทำความสะอาดง่ายๆ โดยการใช้ไอตัว ล้างแอลกอฮอล์ล้างแปรงอะค่ะ ฉีดใส่กระดาษทิชชู่นะคะ แล้วก็วนๆไปมันก็จะสะอาดเหมือนใหม่ พร้อมใช้ได้แบบง่ายดายสาลี่ชอบขนแปรงสังเคราะห์ก็แบบนี้แหละ มันทำความสะอาดง่ายนะคะ สามารถทำความสะอาดแล้วก็ใช้ได้ใหม่ในทุกๆวัน แปรงตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็น number one ของสาลี่เลยในการใช้ลงคอนซีลเลอร์นะสาลี่ชอบแปรงตัวนี้จริงๆ จะหยิบก่อนแปรงตัวอื่นๆเลย เพราะว่าขนมันคุณภาพดีนิ่มมากเวลาที่สาลี่ ใช้แบบประชิดเส้นขอบตาเนี่ยมันไม่ได้รู้สึกระคายเคืองใดๆทั้งสิ้นนะคะ แล้วมันก็อย่างที่บอกมันเจาะเข้าไปตามมุมซอกอะไรอย่างเงี้ยได้ค่อนข้างดีเห็นไหมคะ ตรงจมูกก็ได้แบบเนี้ยคือเจาะเข้าไปได้ค่อนข้างแบบดีมากอะค่ะ ไม่ใช่ว่าอันอื่นเนี่ยมันยากหรือว่ามันอะไร แต่ว่าด้วยความที่แบบใช้แล้วแบบมันชินมืออะใช้แล้วมันเหมือนนิ้วมือตัวเองอะก็เลยจะแบบชอบเจ้าตัวนี้เป็นพิเศษนะคะ ก็มาพูดคุยกันแนะนำกันนะคะ อันนี้ราคาที่ไทยอยู่ที่ หนึ่งพันสามสิบ บาท เป็นราคาที่ถูกกว่าที่เมืองนอกนะ ถ้าสาลี่จำไม่ผิดนะคะ เพราะว่าแปรงของ MARC JACOBS เนี่ยเป็นที่น่าแปลกใจเป็นอย่างยิ่ง ไม่ว่าจะเป็นแปรง bronzer แปรงลงรองพื้นเนี่ย พอเทียบราคาแล้วราคาถูกกว่าที่ Sephora ที่เมืองนอกนะ เออนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจก็ลองดูนะคะ ลองซื้อที่เมืองไทยก็ได้ ถือว่าราคาใช้ได้อะสาลี่ว่านะคะ หนึ่งพันสามสิบ บาท อันนี้โอเค ยังไงเพื่อนๆก็ลองไปเช็คที่เคาน์เตอร์ของ MARC JACOBS แล้วกัน มีใน Sephora สาขาต่างๆนะคะ ลองไปเช็คดูสำหรับซารี่เนี่ย เออ ชื่นชอบแล้วก็ปลื้มมาก มีแค่นี้แหละ มาพูดคุยสั้นๆกับแปรงลงคอนซีลเลอร์ตัวนี้ของ MARC JACOBS นะคะ เจอกันใหม่เทปวิดีโอหน้านะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย